同学们好，我是新的老师，叫潘萍萍，你们可以叫我的泰语名字老师กุ๊กไก่。你们准备好了吗？我们一起学习汉语吧。
วันนี้นะคะ เหล่าซือกุ๊กไก่จะมาสอนเรื่อง ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประเทศจีน เวลาพูดถึงประเทศจีนนักเรียนนึกถึงอะไรบ้างคะ มีใครนึกถึงหมีแพนด้าไหมคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าหมีแพนด้าภาษาจีนออกเสียงว่าอะไร ไหนออกเสียงตามเหล่าซือสิคะ熊猫熊猫熊猫แปลว่าหมีแพนด้าค่ะคำว่าประเทศจีน ภาษาจีนออกเสียงว่าจงกัวจงกัวจงกัวแปลว่าประเทศจีน นักเรียนลองสังเกตนะคะว่าแผนที่ประเทศจีนมีรูปร่างคล้ายสัตว์อะไรคะ แผนที่ประเทศจีนมีรูปร่างคล้ายไก่นั่นเองค่ะคำว่าไก่ภาษาจีนออกเสียงว่าจีจีจีแปลว่าไก่ค่ะธงชาติของประเทศจีน นักเรียนรู้ไหมคะว่ามีลักษณะอย่างไรธงชาติของประเทศจีนมีลักษณะเป็นสีแดง สีแดงอ่านออกเสียงว่าหงเซ่อหงเซ่อหงเซ่อแปลว่าสีแดง และประกอบไปด้วยดาวสีเหลือง5ดวงคำว่าสีเหลืองภาษาจีนออกเสียงว่าหวางเซ่อหวางเซ่อหวางเซ่อแปลว่าสีเหลือง แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า ดอกไม้ประจำชาติของประเทศจีนคืออะไร ดอกไม้ประจำชาติของประเทศจีนคือ ดอกโบตั๋นนั่นเองค่ะ ดอกโบตั๋นภาษาจีนออกเสียงว่าหมู่ต้านควาหมู่ต้านควาหมู่ต้านควาแปลว่า ดอกโบตั๋นค่ะ ทบทวนคำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้นะคะจงกัวจงกัวจงกัวประเทศจีน熊猫熊猫熊猫หมีแพนด้าจีจีจีไก่ 红色红色红色 สีแดง 黄色黄色黄色 สีเหลือง 牡丹花牡丹花牡丹花 ดอกโบตั๋น
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้รู้เรื่องเกี่ยวกับประเทศจีนหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่เราซื้อให้ไปนะคะ สำหรับวันนี้ 再见ค่ะ